สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เริ่มเลี้ยงนกนะครับกับ My X Channel ครับผมวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเริ่มการฝึกนกกันนะครับผม
นั่นเดียว
นกที่เราป้อนมานะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งเราเขาก็จะเริ่มหัดบินแล้วก็เขาเริ่มบินได้ ถ้าเราไม่ฝึกเขาในการเรียกในการใช้คำสั่งให้เขามาหาเราเราอาจจะสูญเสียนกตัวนั้นไปก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาฝึกเจ้าซันคอร์นัวร์สองตัวที่เราได้ถ่ายทำคลิปป้อนเขาไป
อะไร
เมื่อ อี พี ที่แล้ว
ไม่จะไปกงนิดเดียวแค่นี้
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะสอนเขาอย่างไร
ไม่จะไปกงนิดเดียวแค่นี้แล้วโอ๊ยหลักออกเหรอออกได้ออกได้
ตอนนี้เขาก็ขนคุมขนเต็มแล้วก็เริ่มบินได้แล้วนะครับ เอ้ามาแล้วนี่
อยากให้น้องอ่อน
นี่ครับ
อยากให้มันในเกลือก่อนอยากให้มันมาดูคน
มาแล้วมาแล้ว ครั้งแรกเลยนะครับ เราก็ควรที่จะฝึกเขาตอนที่เขาหิวนะครับ แล้วเขาจะเชื่อฟังคำสั่งเรา
นี่มา มานี่มา
มาลงมา การฝึกเบื้องต้นก็คือเราก็จะเรียกให้เขามาหาเพื่อจะกินอาหาร
จ๋าแบบน้องเบาๆให้ ให้น้องดูด้วยกันด้วยกันนะไม่ต้อง
อ่ะ ไปเรียนมาลูก
คือเดียวเดียว
อ่า
แล้ว
นี่ครับ พอเราเรียกเขาแล้วเขามา เราก็ให้อาหารเขากินเป็นการตอบแทนที่เขาเชื่อฟังคำสั่ง แล้วเขาก็จะจดจำนะครับว่าเวลาที่เราเรียกเขาเขาจะได้กินอะไร ยังไม่ต้องให้เยอะครับเราค่อยๆป้อนเข้าไปให้เขาได้กินเรื่อยๆแล้วเราก็มาฝึกเขาอีก เดี๋ยว มาลูกมา อ๋อ
เออเก่ง
ยังลงไม่แม่นครับยังลงไม่แม่นมาลูกมาขึ้นมือ
เราไม่ตกนะ ต้องบินอิสระเลอะเลอะ
อันนี้
ก็ได้แข็งแรง
นี่เร็ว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  ปึ๊บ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 ขึ้นมือ
ว้าว
พยายามสอนให้เขาขึ้นมือ อ่าอ่า ให้เขารู้ตำแหน่งที่เขายืนนะครับผม อ่า
มานี่
อย่าเพิ่งให้กินอิ่มนะครับอย่าเพิ่งให้กินอิ่ม
มานี่มานี่มา
อ่าขึ้นมือ
เราเพิ่งกินอีกนะ ต้องให้บินอิสระแล้วก็บินให้
พอเขาเชื่อฟังคำสั่งเราเราก็ให้รางวัลเขาเป็นอาหารนะครับ อาจจะดูโหดร้ายหน่อยนะครับ ในการฝึกแต่ นกเขาจะเชื่อฟังเราก็ตอนที่เขาหิวเนี่ยนะครับผม เอาใหม่มาทุเรียนมาลูกมา
เนี่ยไหม
มาทุเรียนมาเร็วมา มา
เรื่องเลย
โอเคเห็นไหมครับผม พอเราทำซ้ำๆบ่อยๆเขาก็จะ รู้คำสั่งว่า เขาทำยังไงเขาถึงจะได้กินอาหาร
เอา
แล้วเป็นการฝึกที่ ให้เขาได้รู้วิธีการบินด้วยนะครับ ว่าบินมาจับยังไงบินยังไง ไม่งั้นเขาจะบินไปทั่วแล้วก็จะบินชนทุกอย่างที่ขวางหน้า อ่า โอเค ทำซ้ำๆครับทำซ้ำๆบ่อยๆ ให้เขารู้ มารู้มา ว่าเขายืนตรงไหนแล้วเขาได้กินอาหาร อ่ะ นี่ก่อน มาเร็ว โอเคมาเร็ว มาลูกมา
ถ้ามีหลักบินก็ดีนะ
ทุเรียนมาเร็ว มา
เออ
ทุเรียนมา อ่าเก่งมาก
ตัวนี้อะไร
ทุเรียนมาลูกมาเร็ว <laughs> โอเค นี่ครับ และนี่ก็คือการฝึกเบื้องต้นนะครับผมสำหรับนกฝึกได้ทุกอย่างครับ แค่เริ่มอ่าเขาเริ่มขนคุณคุมเต็มเราก็เริ่ม อ่าฝึกในการเรียกเขาฝึกการเป็นการฝึกเบื้องต้น โอเคครับ ยังไงก็ ทดลองทำครับ ทดลองฝึกไม่ต้องรีบร้อนครับ แรกๆอาจจะยากลำบากนิดนึง แต่พอเราทำซ้ำๆบ่อยๆ เขาก็จะรู้เองว่า เขาควรบินไปตรงไหน เขาควรเกาะตรงไหน เขาจะได้กินอาหาร
อะไรเขา
แล้วต่อไปก็จะง่ายเองครับผม โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะฝึกเจ้าสองตัวนี้เป็นนกบินอิสระของฟาร์มเรานะครับผม
แข็งไม่พอ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มา
นกได้